เราไม่ต้องเหมือนใคร เพราะเราเกิดมาเพื่อเป็นตัวเอง ไม่ใช่สำเนาใครในโลกนี้ มีคนหลายพันล้านคน แต่ไม่มีใครคนไหนที่มีลายนิ้วมือเหมือนกัน ไม่มีใครที่มีรอยยิ้มแบบเดียวกัน แม้กระทั่งเสียงหัวเราะก็แตกต่างกัน นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติได้สร้างขึ้นอย่างตั้งใจ เพื่อบอกเราว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร เราไม่ต้องพยายามเดินตามรอยเท้าของคนอื่น เพียงเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่า เพราะค่าของเรามีอยู่แล้วตั้งแต่วันที่เราเกิดมา เพียงแต่หลายครั้งเรามองไม่เห็นมัน เพราะมัวแต่มองไปที่คนอื่น แล้วเอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง เราเห็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วคิดว่าต้องเดินทางแบบเขา เรามองคนที่ได้รับการยอมรับ แล้วคิดว่าต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นอย่างเขา แต่ความจริงแล้ว ความสำเร็จของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการลอกเลียนแบบใคร มันขึ้นอยู่กับการใช้ศักยภาพที่เรามีอยู่แล้วให้เต็มที่ เหมือนดอกไม้ที่แบ่งบานในเวลาของตัวเอง ดอกทานตะวันจะไม่อิจฉาดอกกุหลาบ เพราะรู้ว่าตัวเองสวยในแบบของตัวเอง ท้องฟ้าก็ไม่ได้พยายามเลียนแบบท้องทะเล เพราะมันรู้ว่ามันงดงามอยู่แล้ว แม้จะแตกต่างกัน เราก็เช่นกัน ถ้าเรามัวแต่พยายามเป็นเหมือนคนอื่น เราจะสูญเสียสิ่งที่เป็นตัวตนของเราไปอย่างช้าๆ หลายคนอาจจะเคยผ่านช่วงเวลาที่ต้องฝืนทำอะไร เพราะกลัวว่าคนจะไม่ชอบในสิ่งที่เราเป็น เราอาจจะเคยยิ้มในวันที่เราไม่อยากยิ้ม พูดในสิ่งที่เราไม่เชื่อ ทำงานในแบบที่เราไม่ได้รัก เพียงเพราะมันเป็นสิ่งที่สังคมบอกว่าดี แต่การทำแบบนั้นนานๆไป มันจะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตไร้ความหมาย ในทางกลับกัน ถ้าเราเลือกเดินในเส้นทางของเรา แม้มันจะไม่เหมือนใคร แม้บางครั้งคนรอบข้างจะไม่เข้าใจ แต่เราจะมีความสุขที่มาจากข้างในอย่างแท้จริง มีตัวอย่างมากมายที่คนไม่เดินตามทางของใคร แต่สร้างสิ่งยิ่งใหญ่ได้ เช่นนักประดิษฐ์อย่างโทมัส เอดิสัน ที่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนจะสร้างหลอดไฟ หรือวินเซนต์ แวนโกะที่ถูกมองว่าไม่มีค่าในช่วงชีวิต แต่ผลงานของเขากลับเป็นตำนานในภายหลัง พวกเขาไม่ได้พยายามเป็นใครนอกจากตัวเอง และโลกก็จดจำพวกเขาได้ เพราะความเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขา เราเองก็สามารถทำได้เช่นกัน การเป็นตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดพัฒนา แต่หมายความว่าเราจะพัฒนาในทิศทางที่สอดคล้องกับตัวตนและคุณค่าของเรา เราอาจจะเรียนรู้จากคนอื่นได้ แต่ไม่จำเป็นต้องลอกเขามาเป็นเรา เพราะสิ่งที่ทำให้เราโดดเด่นไม่ใช่การเหมือนใคร แต่คือการกล้าที่จะเป็นตัวเองในแบบที่ไม่มีใครเหมือน บทสรุปง่ายๆ คือ ชีวิตนี้สั้นเกินกว่าที่จะใช้ไปกับการพยายามเป็นใครนอกจากตัวเราเอง จงกล้าใช้ชีวิตในแบบที่เราเชื่อ และภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น เพราะนั่นคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง และเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถทำแทนได้